มารีวิว mic boya นะครับ เป็น Type C นะ อ่ะ เดี๋ยวเสียบเลย โชะ นี่คือนี่อันนี้เสียงจาก mic นะ จริงๆอ่ะคือสั่งซื้อไอ้นี่แบตอินเตอร์คอม แต่ว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล่วงล่วงล่วง แต่ว่าแถม mic มา ยาวมากนะครับสาย เนี่ยเสียงจาก mic ก็โอเคไหม น่าจะโออยู่นะ ชัดอยู่ ใครที่สายถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์อะไรก็น่าสนนะครับ เนี่ยสเปคมันสายยาวมาก เป็น Type C ฮะ มีกระเป๋ามาให้ด้วยนะ กระเป๋าใส่ mic โอเคประมาณนี้เสียงก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือเสียงจาก mic ตัวนี้แหละ เขียนว่าไงวะ ยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบกิโลเฮิร์ตซ์ เคเบิลหกเมตร สายแม่งหกเมตรอ่ะ เนี่ยมัดอยู่เนี่ย โอเค ชัดเจนจัดว่าแจ่ม